ส้มโอเวียงแก่น เป็นส้มโอที่มีคุณภาพ นิยมปลูกกันในพื้นที่อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ด้วยลักษณะสภาพภูมิประเทศที่อยู่สูง เหนือระดับน้ำทะเล สี่ร้อยถึงหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ เมตร ประกอบกับมีเทือกเขาผีปันน้ำขนาบทางทิศตะวันออก และทิศตะวันตก ทำให้อำเภอเวียงแก่น มีสภาพภูมิอากาศที่หนาวเย็นตลอดทั้งปี และด้วยมีสภาพดินที่เกิดจากการทับถมของตะกอนแม่น้ำโขง และแม่น้ำงาว มาเป็นระยะเวลายาวนาน จึงทำให้ดินมีแร่ธาตุอาหารอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก และเมื่อการเกษตรมีการนำส้มโอมาปลูกในพื้นที่อำเภอเวียงแก่น จึงทำให้ผลผลิตส้มโอมีคุณภาพสูง เป็นที่นิยมของผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ ซึ่งสร้างชื่อเสียงให้กับอำเภอเวียงแก่น และจังหวัดเชียงรายมาโดยตลอด สำหรับสายพันธุ์ส้มโอที่ปลูกในอำเภอเวียงแก่น ประกอบไปด้วย สาม สายพันธุ์ ได้แก่ หนึ่ง พันธุ์ทองดี เป็นส้มโอที่มีลักษณะทรงผล กลมแป้น เมื่อสุกเต็มที่ผลจะมีสีเหลืองอมเขียวเล็กน้อย บริเวณขั้วผลมีจีบขนาดเล็ก ขนาดผลปานกลาง น้ำหนักประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย กรัม เปลือกบาง เนื้อหรือกุ้งจะมีสีชมพูอ่อน เนื้อนิ่มฉ่ำน้ำ หากทิ้งไว้นานก็จะยิ่งมีรสชาติหวาน สอง พันธุ์ขาวใหญ่ เป็นส้มโอที่มีขนาดผลใหญ่ ผลทรงกลมสูง ผิวผลเรียบ ต่อมน้ำมันละเอียด กุ้งมีสีขาวอมเหลือง ขนาดกุ้งค่อนข้างใหญ่ ผนังกลีบสีชมพู กุ้งเกาะตัวแน่น มีน้ำมากแต่ไม่แฉะ รสชาติหวานอมเปรี้ยว เมล็ดใหญ่แต่จำนวนน้อย สามารถแกะออกจากเปลือกง่าย สาม พันธุ์เซลเลอร์ เป็นส้มโอลูกผสมที่นำเข้ามาจากฮาวาย ผิวผลเมื่อสุกจะมีสีเขียวอมเหลือง เนื้อในสีแดง แต่ไม่เข้มเท่ากับสายพันธุ์ทับทิมสยาม เป็นส้มโอที่มีรสชาติหวาน และเป็นที่ชื่นชอบของผู้บริโภคเป็นอย่างมาก และเนื่องจากที่ผ่านมา ส้มโอเวียงแก่นสามารถส่งออกไปจำหน่ายยังตลาดต่างประเทศ ซึ่งได้แก่ในกลุ่มสหภาพยุโรปและประเทศจีน จึงทำให้เกษตรกรในอำเภอเวียงแก่น จึงนิยมปลูกกันอย่างแพร่หลายมากยิ่งขึ้น ในเวลาต่อมาเรื่อยๆ จึงทำให้ในปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบ อำเภอเวียงแก่น ได้มีการจัดงานส้มโอขึ้นเป็นครั้งแรก และจากการจัดงานในครั้งนั้น ทำให้เกิดกระแสตอบรับจากนักท่องเที่ยวและผู้บริโภคเป็นอย่างมาก จึงได้มีการจัดงานส้มโออย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี โดยใช้ชื่อว่างานเทศกาลส้มโอของดีอำเภอเวียงแก่น ทั้งนี้การจัดงานดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ผลผลิตส้มโอเวียงแก่นให้เป็นที่รู้จักตลอดจนส่งเสริมการท่องเที่ยวของอำเภอเวียงแก่น โดยภายในงานจะมีกิจกรรมมากมาย อาทิ เช่น หนึ่ง การจัดประกวดขบวนรถแห่ สอง การประกวดธิดาส้มโอ สาม การประกวดตัดสินส้มโอคุณภาพ สี่ การออกร้านจำหน่ายส้มโอ ซึ่งเป็นผลผลิตของเกษตรกรในอำเภอเวียงแก่น ห้า กิจกรรมการแสดงและกิจกรรมบันเทิงต่างๆ เป็นต้น ทั้งนี้งานเทศกาลส้มโอของดีอำเภอเวียงแก่น จะมีการจัดในช่วงที่ผลผลิตส้มโออำเภอเวียงแก่นออกสู่ตลาดมาก ในช่วงเดือนสิงหาถึงกันยายนในทุกๆปี ถ้าหากท่านใดสนใจสามารถติดตามข่าวสารจากอำเภอเวียงแก่น และสามารถเข้าร่วมงานได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉัตราพรกุณาวงศ์ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ จากสำนักงานเกษตรอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย ซึ่งขณะนี้เรายืนอยู่หน้าแปลงส้มโอของเกษตรกรต้นแบบของอำเภอเวียงแก่น ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลหลายงาว อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย เป็นสวนของพ่ออารุณอินเทพ ถ้าพร้อมแล้วเชิญเข้าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่แปลงของพ่ออารุณอินเทพ ซึ่งเป็นแปลงส้มโอต้นแบบของอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงราย สวัสดีค่ะคุณพ่อ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายอรุณเทพ ประธานกลุ่มวิสาหกิจส้มโอส่งออกตำบลไหลงาวครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่แปลงของคุณพ่อ เรามีส้มโอพันธุ์อะไรบ้างคะ
สวนผมก็ปลูกสี่สายพันธุ์ครับ สายพันธุ์แรกก็ทองดี สายพันธุ์ที่สองก็ขาวใหญ่ สายพันธุ์ที่สามก็เซลเลอร์ สายพันธุ์ที่สี่ก็ทับทิมสยามครับ
ค่ะ ซึ่งแต่ละสายพันธุ์มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะ
ก็มีความแตกต่างบ้างครับ อย่างทองดีก็มีรสชาติหวานหอมครับ แล้วก็ขาวใหญ่ก็มีรสชาติ หวานครับ แล้วก็กรอบ เนื้อในฉ่ำครับแล้วก็เซลเลอร์ก็สีแดงในสีแดงแล้วก็รสชาติหวานครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทับทิมสยามก็ในสีแดงและกุ้งเล็กครับ
อ๋อ
ในแล้วก็รสชาติก็อร่อยหวานครับ
ค่ะ ซึ่งแปลงของเราได้ทำเป็นส้มโอคุณภาพใช่ไหมคะคุณพ่อ
ครับผม
การทำส้มโอคุณภาพ ทางรัฐหรือทางกรมส่งเสริมการเกษตร ได้มีการมาแนะนำคุณพ่ออย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ทางกรมวิชาการเกษตรก็เข้ามาแนะนำอบรมครับ ถ้าใครจะทำส้มโอส่งออกก็ทำคุณภาพให้มีรสชาติอร่อยถึงผู้บริโภค
ค่ะ แล้วสำหรับภายในแปลงของคุณพ่อได้มีการจัดการอย่างไรบ้างคะ
ภายในแปลงของผมก็ใส่ปุ๋ยครับทำถ้าเราจะทำคุณภาพก็ใส่ปุ๋ยหวานให้มันมีคุณภาพ
ค่ะ
อย่างทางกรมวิชาการทางเกษตรเพื่อนก็บอกว่าถ้าเราจะส่งออกทำคุณภาพต้องมีรสชาติถึงสิบบิ๊กครับ
ค่ะ
แล้วก็ความแก่ของมันต้องแปดเดือนถึงเก้าเดือนขึ้นไปถึงจะอร่อย
ค่ะ แล้วสำหรับคุณพ่อมีช่องทางการจัดจำหน่ายอย่างไรบ้างคะ
การจัดจำหน่ายผมก็มีครับที่หนึ่งก็ส่งไปที่จีนครับ ส่งออกต่างประเทศส่งจีนเราทำเป็นกล่องครับใส่กล่องแบบนี้แหละ
ค่ะค่ะ
แล้วก็มีช่องทางออนไลน์ที่เราจะส่งให้ผู้บริโภค ถ้าหากส่งไปถึงผู้บริโภค ถ้ามันไม่หวานไม่อร่อย ส่งคืนมาได้ ผมก็จะเคลมให้ครับสวนของผม
อ๋อค่ะ ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะชิมส้มโอที่แปลงของพ่ออรุณนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางนี้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอขอบคุณพ่ออรุณมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ